กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Vintage Hit Song นะฮะ นะครับช่วงที่แล้วก็มีอะไรบ้างเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคน้ำตาล นะอาหารการกิน นะฮะขาดแคลนมากในช่วงหลังสงครามโลกนะฮะ ช่วงพอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะมาถึงในเรื่องของเชื้อเพลิงบ้างละที่ผมสงสัย นะเขาใช้ถ่านหุงต้มใส่รถวิ่งแทนน้ำมันคืออะไร นะฮะ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับใช้หุงต้มอาหารก็ใช้เชื้อเพลิงจากถ่านที่เผาไหม้ได้เองตามปกติ และรถยนต์ที่เคยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ไม่มีน้ำมันใช้ต้องใช้ถ่านหุงข้าวธรรมดา โดยปรับปรุงเครื่องทำความร้อนหลังรถสามารถผลักดันให้เกิดความร้อนจนสามารถวิ่งได้ ด้วยความร้อนจากถ่านหุงข้าวธรรมดานับว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้มีความ คิดที่ปรับปรุงถ่านหุงข้าวเป็นพลังงานให้รถวิ่งได้ ฉะนั้นนะฮะรถยนต์โดยสารแบบ2แถวขณะสงครามเนี่ยก็จะมีถังใหญ่ๆ อยู่หลังรถแล้วก็ปั่น ด้วยมือ หมุนจนเกิด พลังงานนะทำให้รถยนต์เนี่ยสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่มีน้ำมัน ในสมัยสงครามเนี่ยจะมีขโมยมากขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยจะขาดแคลนสิ่งอุปโภคบริโภค จึงต้องมาลักขโมย จากที่อื่นนะเพื่อความอยู่รอด และคนไทยเนี่ยก็อยู่รอดมาได้ในช่วงระยะสงครามเนี่ยแม้บางพื้นที่ที่มีจุดยุทธศาสตร์ ทำให้ข้าศึกมาทิ้งระเบิดจนเสียหายยับเยินบ้านเมืองขาดแคลนอาหาร การกินยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มเราก็อยู่รอดกันมาจนถึง จนหมดสภาวะสงคราม ระหว่างสงครามเนี่ยนะฮะ เขาก็คือผู้เขียนเนี่ยนะได้ย้าย นะไปอยู่ที่จังหวัดต่างจังหวัด นะฮะซึ่งก็ไม่มีจุดยุทธศาสตร์อะไรนะจังหวัดนั้นคือจังหวัดชัยนาทนั่นเอง นะครับ นะก็จะมีกองบินอยู่หนึ่งที่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็ เหมือนกับว่านานๆที่จะมีระเบิดมาทิ้งสักทีหนึ่งอย่างนี้ นะอันนี้มันเป็นเรื่องเล่านะของผู้เขียน นะครับว่าผู้เขียนเขาเกิดในช่วง สภาวะสงครามนะเขามาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันขาดแคลนอะไรนะครับ นะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวกันต่อนะฮะว่าในสภาวะสงครามเนี่ยมันมีอะไรที่มันลำบากลำบน ไปมากกว่านี้อีกไหมนะฮะพักสักครู่ครับ